ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิยายเสียงจรสจันทร์ค่ะ หากท่านชอบฟังนิยายหลากหลายแนว อย่าลืมกด subscribe ช่องนี้ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ และหากสนใจอยากเป็นครอบครัวเดียวกัน ท่านสามารถสมัครสมาชิกรายเดือน เพื่อรับฟังนิยายจนจบเรื่อง รวมถึงตอนพิเศษที่จะไม่ได้ลงในช่องทางปกติกันได้ค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานช่องนิยายเสียงจรสจันทร์นะคะ และเพื่อเป็นการปฏิบัติตามกฎของ YouTube ฉากเลิฟซีนทุกฉากขออนุญาตตัดออกนะคะ หากต้องการรับฟังฉบับเต็มแบบ uncut scene สามารถดาวน์โหลดเต็มเรื่องได้ที่ เมบมาร์เก็ต ดอท คอม ไปรับฟังกันได้เลยค่ะ
บทที่สิบสาม มนุษย์ถ้ำมอง ชลธีขึ้นไปขลุกอยู่ในห้องนอนบนชั้นสองของตัวบ้าน โชคดีที่ในห้องนอนห้องนี้ผ้าม่านตรงหน้าต่างเป็นผ้าทึบแสงและกระจกยังติดฟิล์มกรองแสงไว้อีกด้วย ฉะนั้นหากเขาไม่เปิดไฟปิดม่านไว้แล้วใช้กล้องส่องทางไกลที่ลงทุนซื้อมาจากร้านขายอุปกรณ์เดินป่าเพื่อคอยสังเกตความเป็นไปของอาริสา อย่างไรเสียก็ไม่มีวันถูกใครจับได้แน่ว่าเขาทำตัวเป็นพวกถ้ำมองแบบนี้ หากถูกจับได้คงขายหน้าไม่น้อย หากถูกจับได้คงขายหน้าไม่น้อย เพราะจะมีใครเป็นอย่างเขาบ้างที่ตามมาสอดส่องแฟนเก่าที่เลิกรากันไปแล้ว เสียงโทรศัพท์มือถือจากกระเป๋ากางเกงดังขึ้น ชายหนุ่มจึงหยิบมากดรับเมื่อเห็นว่าเป็นสายจากอรรถวิทย์เพื่อนสนิท เออ มีอะไร ไอ้คราม ตอนนี้มึงอยู่ปราณบุรีเหรอวะ เออ มีอะไรหรือเปล่า ตอนนี้เพื่อนทั้งสามคนของเขารู้แล้วว่าเขามาเช่าบ้านที่ปราณบุรีเพื่อมาเฝ้าดูอาริสาโดยเฉพาะ แต่เขาก็สั่งย้ำไว้ทุกคนแล้วว่าต้องเก็บเป็นความลับ ห้ามให้คนอื่นรู้เด็ดขาด เฮ้ย ตอนนี้ก็เท่ากับมีที่พักแล้วสิวะ พวกกูคุยกันอยู่ว่าจะไปหามึงที่นั่นแล้วนอนบ้านมึงซะเลย ชลธีตาเหลือก เกือบตะโกนด่าเสียงดัง ดีว่ายั้งตนเองไว้ได้ทัน จึงกรอกเสียงไปในโทรศัพท์ว่า พวกมึงจะมาทำกันชี่อะไรเล่าไอ้ควาย เดี๋ยวทรายก็จับได้พอดีว่ากูแอบตามมา บ้านกูกับทรายด้านหลังมันชนกันนะมึง ผิดพลาดนิดเดียว ถ้าทรายรู้เข้า กูโดนทรายฆ่าแน่ อาริสาเป็นคนช่างสังเกตแค่ไหน ทำไมเขาจะไม่รู้ และถ้าเธอสงสัยขึ้นมา เธอจะไม่สอบถามกับคนนั้นคนนี้ แต่จะเดินไปหาคำตอบด้วยตนเอง ซึ่งเขาก็เชื่อว่าหากเธอสงสัยขึ้นมา ว่าใครกันที่อยู่บ้านหลังนี้ ไม่เกินหนึ่งวัน เขาอาจเห็นเธอมายืนกดออดอยู่หน้าบ้าน แล้วก็เป็นได้ ฮ่าฮ่า ไอ้โรคกลัวเมียของมึงเนี่ย สงสัยจะฝังรากลึกเข้าจิตวิญญาณไปซะแล้วละมั้ง ขนาดเลิกกันไปแล้ว มึงก็ยังกลัวไม่เลิก อรรถวิทย์พูดกลั้วหัวเราะ เท่านั้นยังไม่พอ พูดจบ ก็หัวเราะร่าต่อ ราวกับเรื่องนี้ช่างน่าขบขันเหลือเกิน กูไม่ได้กลัวเว้ย กูแค่ไม่อยากให้เขารู้ว่ากูอยู่ที่นี่ กว่ากูจะตามหาตัวเจอไม่ง่ายเลยนะมึง และจะบอกอะไรให้นะไอ้อัด ถ้ากูกลัวเมียจริง กูคงไม่ได้ไปเที่ยวกับพวกมึงทุกอาทิตย์หรอกเว้ย ชลธีไม่อยากยอมรับเรื่องนี้ ทั้งที่เขารู้ดีอยู่เต็มอกว่าเพื่อนพูดถูก แต่แล้วจู่ๆ บ้านของอาริสาก็มีเงาคนเดินไปเดินมา ทำเอาหัวใจของชายหนุ่ม เต้นกระหน่ำอยู่ในอกด้วยความตื่นเต้น เขารีบลาเพื่อนแล้วกดวางสายทันที จากนั้นก็ปิดเสียงโทรศัพท์ หยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมา แนบกับดวงตา เป็นอาริสาที่เดินมาปูเสื่อบนสนามหญ้าเล็กๆ หลังบ้านเพื่อทำสวนน้อยของเธอ ทรายจริงๆด้วย ไม่เจอกันตั้งหลายเดือนแน่ ชายหนุ่มพึมพำกับตนเอง และเอาแต่มองเธอ ปลูกต้นไม้อย่างเพลิดเพลิน วันนี้อาริสาอยู่ในชุดเสื้อยืดตัวใหญ่ กับกางเกงลายช้างที่ชาวต่างชาติฮิตใส่กัน รูปร่างของหญิงสาว ดูปกติ ไม่ได้ผอมลง หรือดูป่วยอย่างที่เขานึกกังวล จนกระทั่งถึงตอนที่ดินหมดถุง เธอจึงลุกขึ้นเดินไปยังด้านข้างของตัวบ้าน เอ๊ะ ทำไมรู้สึกแปลกๆวะ ชลธีขมวดคิ้วเล็กน้อยด้วยความสงสัย เพราะท่าลุกขึ้นของอาริสามองดูประหลาดพิกล จากที่ตอนแรกเธอนั่งขัดสมาธิ พอจะลุกขึ้นก็เปลี่ยนเป็นนั่งพับเพียบ แล้วใช้สองมือยันพื้น ค่อยๆลุกขึ้นอย่างเชื่องช้า ราวกับคนไร้เรี่ยวแรง ภาพต่อมาที่ชลธีเห็นคือ อาริสากำลังเข็นรถ ลากคันเล็ก ซึ่งบนนั้นมีถุงดินขนาด ห้า กิโลกรัม วางอยู่หนึ่งถุง มายังจุดที่ตนเองนั่งปลูกต้นไม้ เธอใช้เท้าทั้งถีบทั้งยันถุงดินนั้นลงจากรถลาก เสร็จเรียบร้อยจึงนั่งขัดสมาธิลงที่เดิม ทันใดนั้น ภาพในอดีตช่วงหนึ่งก็ผุดขึ้นมาในหัวเขา มีวันหนึ่ง อาริสากลับจากตลาดต้นไม้ กระโปรงหลังรถมีดินถุงใหญ่อยู่สองถุง เธอใช้มือทั้งสองข้าง หิ้วถุงดินข้างละใบ เดินลิ่วๆเข้าบ้าน โดยไม่เอ่ยปากให้เขาช่วยสักคำ อาริสาแข็งแรงออกปานนั้น กระถางต้นไม้ใบใหญ่ เธอก็ยังหิ้วได้สบายๆ แล้วทำไมวันนี้แค่ดินถุงเดียว กับระยะทางแค่ไม่กี่ก้าว หญิงสาวถึงกับต้องใช้รถลากเชียวหรือ ชายหนุ่มมองสีหน้าเหนื่อยล้าและอ่อนเพลียของอาริสา แล้วหัวคิ้วยิ่งขมวดมากกว่าเดิม เธอเป็นอะไรกันแน่นะทราย ตกลงป่วยจริงๆหรือเนี่ย ชลธีถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ พลางลดกล้องส่องทางไกลลง อาริสาคงรู้ตัวมานานแล้วกระมังว่าตนเองป่วย แต่ไม่ยอมปริปากบอกใคร แม้กระทั่งกับคนในครอบครัว และเขาเองก็เป็นคนรักที่แย่มาก ที่ไม่เคยสังเกตอาการของเธอเลย ในหัวของเขา วันๆมีแต่เรื่องโกยเงินจากหุ้น และเรื่องการกลับไปเป็นโสดอีกครั้ง เพราะอยากเป็นอิสระเหมือนเพื่อนทั้งสามคนของเขา เขาอยากใช้ชีวิตวัยหนุ่มให้คุ้มค่ามากกว่า การคิดว่าจะลงหลักปักฐานกับใคร ถึงได้ละเลยไม่เอาใจใส่แฟนของตนเอง เท่าที่ควรจะเป็น ขณะที่ชายหนุ่มมองอาริสาจากหน้าต่างห้องนอน เขาก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาหา จึงหยิบกล้องส่องทางไกลขึ้นมาดูใกล้ๆ ว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นใคร หน้าคุ้นๆแฮะ เออใช่ จำได้แล้ว พี่เจ้าของรีสอร์ทนั่นนี่หว่า เขาอยากรู้ว่าทั้งสองสาวคุยอะไรกัน จึงลดกล้องส่องทางไกลในมือลง แล้วรีบวิ่งลงไปข้างล่าง ไปยืนเอาตัวแนบกับกำแพงหลังบ้าน ที่กลั้นกลางระหว่างเขตบ้านเขากับบ้านเธอ และเพื่อไม่ให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง สงสัยในพฤติกรรมถ้ำมองของตน เขาจึงทำทีเป็นนั่งเด็ดหญ้าไปทีละต้นทีละต้น หูก็คอยเงี่ยฟังเสียงของทั้งคู่ไปด้วย พรุ่งนี้ไปโรงพยาบาลใช่ไหม คำถามจากพี่ผู้หญิงคนนั้นทำให้เขายิ่งมั่นใจในข้อสงสัยที่ว่าอาริสากำลังป่วยด้วยโรคอะไรสักอย่างแน่นอน ใช่ ก็ไปหาหมอตามนัดปกตินั่นแหละ ยาก็หมดแล้ว พรุ่งนี้หมอนัดไปซาวด้วย ซาว ซาวอะไรวะ อัลตราซาวหรือ สมองของชายหนุ่มทำงานอย่างรวดเร็ว โดยการนึกชื่อโรค และอวัยวะที่ต้องการใช้การอัลตราซาวด์เพื่อส่องดูความผิดปกติภายในร่างกาย มีอะไรบ้างวะ ตับ ไต ม้าม ตับอ่อน ช่องท้อง ถุงน้ำดี แล้วมีอะไรอีกวะ ดีจัง งั้นพรุ่งนี้ก็จะได้รู้สักทีว่า พี่ผู้หญิงคนนั้นยังพูดไม่ถึงไหน ชลธีก็ต้องตกใจกับโทรศัพท์ในกระเป๋ากางเกงที่สั่นขึ้นมากระทันหัน จึงไม่ทันได้ฟังว่าอีกฝ่ายพูดอะไรบ้าง เขารู้แต่ว่าเขาต้องรับสายนี้ เพราะเป็นสายจากทางบ้านโทรมา ชลธีวิ่งเข้าไปในบ้านเพื่อกดรับสาย เพราะหากยืนคุยอยู่ตรงกำแพงรั้ว อาริสาจะต้องได้ยินและจำเสียงของเขาได้แน่นอน ฮัลโหล ว่าไงครีม ครีม ชลธารเป็นพี่สาวแท้ๆของเขา ซึ่งปกติร้อยวันพันปี แทบไม่เคยโทรศัพท์มาคุยกับน้องชายอย่างเขา ถ้าไม่มีเรื่องจำเป็น หรือเรื่องคอขาดบาดตายจริงๆ เพราะโดยส่วนใหญ่ก็คุยกันทางไลน์มากกว่า ดังนั้นตอนที่เขาเห็นว่าเป็นเธอโทรเข้ามา จึงกดรับสายทันที เพราะคิดว่าที่บ้านน่าจะกำลังมีเรื่องอะไรบางอย่าง คราม พ่อเสียแล้วนะ น้ำเสียงสั่นพร่าของพี่สาวทำให้เขาคิดว่าตนหูฝาดไป จึงเอ่ยถามย้ำไปอีกครั้ง ว่าไงนะ พูดใหม่ดิ ใครเสียนะคิม พ่อเสียแล้ว เมื่อเที่ยงที่ผ่านมานี่เอง หัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน ชลธารตอบกลั้วสะอื้น ขณะที่คนฟังอย่างเขา ราวกับหูอื้อไปชั่วขณะ เพราะบิดาของเขาอายุยังไม่ถึงเจ็ดสิบปี แต่จัดว่าเป็นคนแก่ที่แข็งแรงคนหนึ่ง เพราะสุราไม่ดื่ม บุหรี่ไม่แตะ ตรวจสุขภาพทุกปีก็ไม่เคยมีปัญหาอะไร เป็นมารดาเขาเสียอีก ที่เป็นโรคความดันโลหิตสูง ทั้งที่กินแต่อาหารชีวจิต เกิด เกิดอะไรขึ้น ทำไมจู่ๆพ่อก็ เขาพูดไม่ออก เพราะมันจุกในอก จนไม่รู้จะพูดอะไร ไม่รู้เหมือนกัน เมื่อตอนกลางวันก็นั่งกินข้าวเที่ยงกันปกติ พ่อก็ยังคุยถามนั่นถามนี่เรื่องงานเหมือนทุกที ไม่มีสัญญาณอะไรเลย แล้วทีนี้พอกินเสร็จ ชลธารพูดถึงตรงนี้ก็หยุดร้องไห้ครู่หนึ่ง แล้วค่อยเล่าต่อด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ พอกินเสร็จก็นั่งดูข่าวในทีวีกัน ฉันเห็นพ่อหลับไป ก็ไม่ได้เอะใจอะไร สักพักแม่ก็พยายามปลุกพ่อ แต่ปลุกเท่าไหร่พ่อก็ไม่ตื่น จนแม่เริ่มร้องไห้ เขย่าตัวพ่อแรงขึ้น ฉันเลยรีบโทรเรียกรถพยาบาล แต่พอไปถึงโรงพยาบาลก็ช่วยไม่ทันแล้วอ่ะ ชลธารร้องไห้อยู่ปลายสาย ชลธีผู้เป็นน้องชายก็น้ำตาไหลเงียบๆอยู่ทางนี้เช่นกัน ชายหนุ่มสูดลมหายใจเข้าลึก ลูบหน้าตนเองแรงๆสองสามครั้ง เพื่อตั้งสติแล้วเอ่ยว่า เดี๋ยวเราจะกลับพิจิตรตอนนี้เลย เขาคุยกับพี่สาว อีกไม่กี่ประโยคก็วางสาย ชลธีรีบวิ่งขึ้นห้อง ไปหยิบกระเป๋าสตางค์ในห้องนอน กระนั้นเขายังอดแง้มผ้าม่าน แอบมองอาริสาที่กำลังคุยกับเพื่อนรุ่นพี่ไม่ได้ ชายหนุ่มถอนหายใจแผ่ว ปล่อยมือจากผ้าม่าน แล้วลงมาเอากุญแจรถ กุญแจบ้านที่วางอยู่บนโต๊ะ กลางในห้องรับแขก หลังจากเช็คความเรียบร้อยของบ้านดีแล้ว ว่าไม่ได้เปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าใดทิ้งไว้ จึงปิดประตูล็อกบ้าน ขับรถออกจากที่นั่น เพื่อกลับกรุงเทพ เพราะเขาต้องกลับไปคืนรถที่เช่ามา และเตรียมเสื้อผ้าสำหรับใส่ในงานศพของบิดาอีกด้วย เห็นทีสัปดาห์หน้า คงต้องลางานทั้งสัปดาห์เป็นแน่ ชั่วขณะหนึ่งที่เขากำลังขับรถ จู่ๆชลธีก็มีความคิดในหัวขึ้นมาว่า หรือเขาควรจะย้อนกลับไปหาอาริสา แล้วชวนเธอไปงานศพของบิดาเขาด้วยกันที่จังหวัดพิจิตรดี เพราะจะว่าไปเรื่องที่เขาเลิกกับเธอ ก็ยังไม่ได้บอกให้คนในครอบครัวรู้ อีกทั้งนี่คงเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว ที่เธอจะได้ไปไหว้บิดามารดาของเขา แต่พอมาคิดอีกที หากชวนแล้วเธอไม่ไปเล่า เขาจะทำอย่างไร จะบังคับก็คงไม่ได้ เพราะตอนนี้เขากับเธอไม่ได้เป็นอะไรกันแล้ว หรือต่อให้ยังคบกันอยู่ เขาก็บังคับอะไรเธอไม่ได้อยู่ดี อาริสานอนยิ้มอยู่บนเตียงคนไข้ ในห้องตรวจอัลตราซาวด์ สองตาจับจ้องอยู่แต่จอสี่เหลี่ยม ที่แทบจะมองอะไรไม่ชัด ถ้าแพทย์ไม่เป็นผู้ชี้บอกว่า จุดนี้คืออะไร เป็นสาวน้อยนะคะคุณแม่ นี่ไงคะ ตรงนี้ค่ะ เห็นชัดเจนเลย ค่ะคุณหมอ ตอนนี้อายุเขาสิบแปดสัปดาห์ จากในจอนี้ถือว่าตัวเล็กไปไหมคะ เพราะมีแต่คนบอกว่าดูไม่ออกเลยว่าท้อง หญิงสาวอดกังวลในเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะเธอก็กินอาหารได้ตามปกติ กินมากกว่าเดิมด้วยซ้ำ แต่ไม่ได้กินบ่อย เพราะเวลาส่วนใหญ่ของเธอหมดไปกับการนอน ตั้งแต่ตั้งครรภ์ เธอนอนมากเกินไปจริงๆ ไม่ถือว่าตัวเล็กนะคะคุณแม่ น้ำหนักยังอยู่ในเกณฑ์ปกติค่ะ ที่ท้องไม่ค่อยนูนออก จนเห็นได้ชัดก็เป็นเรื่องธรรมดา สำหรับคุณแม่ที่ยังสาวค่ะ ยิ่งเป็นคนตัวเล็กอยู่แล้วด้วย ก็ยิ่งมองไม่ออกเลย อาริสาพยักหน้าช้าๆ และถามต่ออีกว่า หลังจากนี้มีอะไรที่ต้องระวังเป็นพิเศษไหมคะหมอ คุณแม่ปฏิบัติตัวทำกิจวัตรทุกอย่างได้ตามปกติเลยค่ะ แต่อย่าหักโหมจนเกินไป ออกกำลังกายได้ แต่ต้องระวังไม่ให้เป็นท่าที่เสี่ยงต่อครรภ์ อย่ายกของหนัก และถ้าเป็นไปได้ ก็เลี่ยงคาเฟอีนหน่อยก็ดีนะคะ พวกเครื่องสำอางที่มีสารเคมี เลี่ยงได้ก็ควรเลี่ยงค่ะ อาหารที่หวานจัด หรือพวกรสจัดก็ควรเลี่ยงเช่นกัน ขอบคุณค่ะคุณหมอ อาริสาลงจากเตียง ออกจากห้องตรวจไปรอจ่ายเงิน และรับยาบำรุงที่หน้าเคาน์เตอร์ ของแผนกสูตินรีเวช เมื่อจัดการทุกอย่างเสร็จเรียบร้อย จึงขับรถออกจากโรงพยาบาล หญิงสาวแวะห้างสรรพสินค้า เพราะจู่ๆก็นึกอยากกินอาหารญี่ปุ่น อีกทั้งยังต้องซื้อของใช้ที่จำเป็น และอาหารสด อาหารแห้งไปตุนไว้ที่บ้านด้วย ส่วนชุดคลุมท้อง เธอเห็นว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องใส่ เพราะแค่เสื้อยืดตัวใหญ่ๆ กับกางเกงเอวยางยืด ก็ใส่สบายเช่นกัน กว่าอาริสาจะถึงบ้าน เวลาก็ล่วงเข้าช่วงบ่ายแก่แล้ว ทว่าเมื่อขับมาถึงบ้าน หญิงสาวกลับเห็นคนผู้หนึ่งที่ไม่ควรจะมาอยู่ที่นี่ อาริสาจึงทำทีเป็นจอดรถไว้หน้าบ้านหลังแรกที่อยู่ต้นซอย เพราะเห็นกุญแจดอกใหญ่คล้องเอาไว้อยู่ จากนั้นจึงเฝ้ามองอีกฝ่ายเงียบๆ อยู่ในรถ พร้อมกับหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอัดคลิปเอาไว้ ซึ่งคนนั้นคงเป็นใครไปไม่ได้ นอกจากเปรมนัส ตามเป็นสัมภเวสีขอส่วนบุญเลยนะมึง อาริสาทำได้เพียงกลด่าอีกฝ่ายอยู่ในรถ และลอบสังเกตพฤติกรรมของเปรมนัสว่าคิดจะทำอะไร เมื่อเห็นผู้ชายคนนั้นมายืนด้อมด้อมมองมองหน้าบ้าน ทั้งยังเอาโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปบ้านที่เธอกับพริมาและลูกอยู่ด้วยกันเอาไว้หลายรูป นอกจากนั้นเขายังทำท่าจะปีนรั้วเข้าไปในตัวบ้านอีกด้วย แต่ทำไม่สำเร็จ เพราะบ้านตรงข้ามเปิดประตูออกมาทิ้งขยะเสียก่อน เปรมนัสจึงรีบเข้าไปนั่งในรถที่ติดเครื่องไว้ แต่ไม่ได้ขับออกไป เห็นดังนั้น มุมปากของอาริสาก็ผุดรอยยิ้มขึ้นเล็กน้อย เธอหยุดถ่ายคลิปแล้วกดโทรออกไปอย่างป้อมยามของหมู่บ้านทันที พี่รปภ.คะ พี่ช่วยมาที่ซอยสิบหน่อยค่ะ มีผู้ชายท่าทางแปลกๆ จะมาปีนรั้วเข้าบ้านของคนที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ใหม่นะคะ ใช่ค่ะใช่ บ้านที่มีผู้หญิงอยู่กันแค่สองคนกับเด็กเล็กๆอีกคนนะคะ ฉันไม่กล้าออกไปดูค่ะ กลัวเขาจะรู้ว่าฉันโทรแจ้ง รบกวนพี่ช่วยโทรแจ้งตำรวจให้หน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะพี่ อาริสากดวางสาย ถอยรถออกไปจอดไว้ริมทางเดินเท้าที่อยู่ตรงข้ามกับซอยสิบ จากนั้นก็เฝ้ารอเรื่องสนุกที่กำลังจะเกิดขึ้น พนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้าน ขี่รถจักรยานยนต์มาถึงซอยสิบ ภายในเวลาไม่ถึงสองนาที อาริสายังคงเฝ้ามองอยู่ในรถ ไม่ได้ลงไปดูใกล้ๆ ว่ารปภ.ของที่นี่จะทำอะไรกับคนแปลกหน้าที่มารบกวนลูกบ้านบ้าง และเขาก็ไม่ทำให้เธอผิดหวัง เพราะพนักงานรักษาความปลอดภัยคนนั้นลงจากรถจักรยานยนต์แล้ว ไปยืนข้างรถของเปรมนัส พร้อมกับพูดอะไรบางอย่าง แต่เธอไม่ได้ยิน เพราะอยู่ไกลเกินไป เห็นแค่ว่ากระจกรถฝั่งคนขับ เลื่อนลงมาครึ่งหนึ่ง เออใช่ โถ่เอ้ย โง่อยู่ตั้งนาน เธอเพิ่งนึกได้ว่าหน้าบ้านมีกล้องวงจรปิด ดังนั้นจึงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดูภาพ และฟังเสียงจากแอปพลิเคชันของกล้องวงจรปิดแทน คุณบอกผมว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของภรรยาคุณ แต่มีคนแจ้งไว้ว่าคุณปีนรั้วเข้าบ้านนะครับ ถ้าเป็นบ้านของภรรยาคุณจริง คุณไม่มีกุญแจหรือครับ จะปีนทำไม เป็นเสียงของรปภ.ที่พูดกับเปรมนัสด้วยน้ำเสียงปกติ ไม่ได้มีท่าทีข่มขู่หรือขึ้นเสียงใส่ เป็นเปรมนัสเสียอีกที่วางโต อวดเบ่ง เสียจนอริสาเห็นแล้วหมั่นไส้ จนแทบทนไม่ได้ อยากลงไปเอาไม้ฟาดศีรษะมันหนักๆสักที ก็ผมบอกแล้วไงว่าลืม เข้าใจคำว่าลืมไว้ในบ้านหรือเปล่า อะไรวะ ยามที่นี่แม่งพูดไม่รู้เรื่องหรือไงวะเนี่ย ถ้าคุณลืมก็ควรบอกภรรยาคุณให้มาเปิดบ้านให้ครับ ไม่ใช่ปีนรั้วเข้าบ้านอย่างนี้ เพราะจะทำให้เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงรู้สึกไม่ปลอดภัย และพวกเขามีสิทธิ์แจ้งตำรวจมาจับคุณข้อหาบุกรุกนะครับ พนักงานรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านยังคงอธิบายให้เปรมนัสฟังอย่างใจเย็น อาริสาคิดว่าเขาคงเจอคนประเภทเดียวกับเปรมนัสมาไม่น้อย จึงรับมือได้ดี จะไม่ปลอดภัยอะไรวะ ไม่เห็นหรือไงเนี่ยว่ากูขับรถอะไร นี่ บี เอ็ม นะเว้ย บี เอ็ม เฮ้อ ไอ้พวกกระจอกเอ้ย เปรมนัสเอ่ยเสียงดังขึ้น คล้ายว่าต้องการด่ากระทบบ้านใกล้เรือนเคียง เพราะคงคิดว่าบ้านฝั่งตรงข้าม โทรศัพท์แจ้งรปภ.ให้มาไล่ตนกระมัง อาริสาเบะปากอย่างรังเกียจ ผู้ชายคนนี้เกินเยียวยาแล้วจริงๆ น่าสงสารพริมาที่ชีวิตต้องมาพัวพันกับคนเลวๆแบบนี้ เมื่อหญิงสาวเงยหน้าขึ้นจากจอโทรศัพท์ เธอก็เห็นตำรวจสองนายขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายกันมา เลี้ยวเข้าไปในซอยสิบ อาริสาจึงก้มหน้าไปจ้องจอโทรศัพท์มือถืออีกครั้ง อย่างไม่วางตา เพราะอยากรู้ว่าตำรวจที่นี่จะมีท่าทีอย่างไรกับเรื่องนี้ ทว่ายังไม่ทันได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิด จู่ๆพริมาก็โทรเข้ามาหาอาริสา หญิงสาวจึงรีบกดรับ ทราย พี่เปรมกำลังกลับไปที่บ้าน แกระวังตัวนะ เสียงพริมาโพล่งขึ้นทันทีที่กดรับสาย แกรู้ได้ไง ใครบอก อาริสาอดสงสัยไม่ได้ ตอนนี้พริมาทำงานอยู่ที่รีสอร์ท แต่เปรมนัสอยู่ที่นี่ได้สักพักแล้ว ทำไมอีกฝ่ายถึงเพิ่งรู้ และโทรศัพท์มาเตือนเธอ แอปพลิเคชันของกล้องวงจรปิด เธอก็ยังไม่ได้เซตใส่โทรศัพท์ให้พริมา มีข้อความส่งมาหาฉัน บอกว่าจะไปหาฉันที่ปราณบุรี รอต้อนรับได้เลย ฉันคิดว่าน่าจะเป็นพี่เปรมนั่นแหละ แต่เขาใช้โทรศัพท์เครื่องอื่นส่งมา และข้อความเนี้ยมันส่งมาตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ฉันเพิ่งเปิดอ่าน เพราะมัวแต่ยุ่งๆ เรื่องการรับลูกค้ากรุ๊ปใหญ่ อีกอย่าง ตอนที่ฉันเห็นเบอร์ มันเป็นเบอร์ที่ไม่ได้บันทึกเอาไว้ ก็นึกว่าเป็นพวกข้อความมิจฉาชีพเลยไม่ได้สนใจน่ะ อ๋อ เข้าใจละ มันอยู่หน้าบ้านแล้วล่ะ ไอ้เวรนั่นน่ะ มัน เธอยังพูดไม่ทันจบ พริมาก็ชิงพูดขึ้นว่า จริงเหรอ แล้วเขาทำอะไรแกหรือเปล่า ให้ฉันแจ้งตำรวจให้ไหม เดี๋ยวฉันจะรีบไป แกไม่ต้องมา เรื่องนี้ฉันจัดการเองได้ ตอนนี้ตำรวจกับพี่รปภเขามาอยู่หน้าบ้านแล้ว แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก อาริสาไม่อยากให้พริมาแจ้นมาที่นี่ จึงรีบพูดแทรก เพราะหากเพื่อนเห็นเปรมนัสเข้า อาจมีอาการแพนิคขึ้นมาอีก แต่แกกำลังท้องกำลังไส้ ถ้าไอพี่เปรมมันทำอะไรแกขึ้นมา จะทำยังไง พริมาพูดเสียงสั่น แต่คนฟังอย่างอาริสาได้แต่หลับตาลงอย่างเหนื่อยใจ นี่นางพาย ฉันแค่ท้อง ฉันไม่ได้เป็นอัมพาตอย่า คิดว่าฉันจะยืนเฉยๆ ให้มันมาทำอะไรฉันได้เหรอ และอีกอย่างนะ ตำรวจก็อยู่ตั้งสองคน ไหนจะรปภอีก ถ้าพวกเขาปล่อยให้มันมาทำอะไรฉันได้เนี่ย ก็ควรจะลาออกจากงานที่ทำอยู่ไปเหอะ แม้เป็นถึงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กับพนักงานรักษาความปลอดภัย แต่ไม่สามารถปกป้องผู้หญิงท้องจากผู้ชายสันดานเลวคนหนึ่งได้ ก็ไม่ควรมาทำอาชีพนี้นะ แค่นี้ก่อนนะพาย ฉันว่าจะลงไปคุยกับตำรวจสักหน่อย ยังไงนั่นก็บ้านฉัน ฉันควรต้องแจ้งความไว้ ว่ามีไอ้บ้าที่ไหนก็ไม่รู้มาปีนรั้วบ้านฉัน อาริสากดวางสายทันที จากนั้นจึงดับเครื่องแล้วคว้ากระเป๋าสะพายลงจากรถ เดินเข้าซอยบ้านของตน เปรมนัสหันมาเห็นอาริสาเข้า จึงตะโกนเรียกเสียงดัง ทราย โทรเรียกพายมาที่นี่หน่อยดิ พี่มีเรื่องจะคุยกับพาย จากนั้นเขาก็หันไปพูดกับตำรวจและรปภของหมู่บ้านว่า เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าผมรู้จักคนในบ้านนี้ เมียผมอยู่ที่นี่ ผมไม่ได้บุกรุกอะไรเลย เข้าใจผิดกันเองทั้งนั้นน่ะ คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอครับ แล้วรู้จักผู้ชายคนนี้ไหม ตำรวจนายหนึ่งหันมาถามอาริสา ฉันเป็นเจ้าของบ้านค่ะ ส่วนผู้ชายคนนี้ก็พอรู้จักอยู่บ้าง เห็นไหมครับคุณตำรวจ ผมไม่ได้บุกรุกบ้านใคร นี่เป็น เปรมนัสยังพูดไม่จบ อาริสาชิงพูดขึ้นมาก่อน ไม่บุกรุกอะไรกัน จะมาปีนรั้วบ้านคนอื่นเนี่ยนะ ยังกล้าพูดว่าไม่บุกรุกอีกเหรอ คุณตำรวจคะ จับมันไปเลยค่ะ ฉันมีหลักฐานว่ามันปีนรั้ว จะบุกเข้าบ้านฉันจริงๆ ถึงฉันจะรู้จักมัน แต่ฉันไม่ต้อนรับและไม่อยากให้มันเข้าบ้านด้วยค่ะ อาริสาชี้ไปที่กล้องวงจรปิดที่ติดไว้เหนือประตูบ้าน อ้าวเฮ้ย ทำไมพูดอย่างนี้ล่ะทราย พี่มาหาพาย เพราะมีเรื่องสำคัญนะ ไม่ได้อยากมาหาเรื่อง ให้พี่เข้าไปนั่งรอพายในบ้านดีกว่า คุณตำรวจกลับไปเถอะครับ ไม่มีอะไรหรอก เปรมนัสยังคงใจเย็น วางท่ายกตนข่มท่านเช่นเคย แต่หญิงสาวมองออกว่าอีกฝ่ายใกล้ระเบิดเต็มทีแล้วเหมือนกัน จึงจงใจยั่วให้เขาโมโหมากยิ่งขึ้น อาริสายืนกอดอกมองหน้าอีกฝ่าย เอ่ยอย่างชัดถ้อยชัดคำ ไม่ให้เข้า นี่บ้านฉัน แกมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเลย เลิกมาระรานเพื่อนฉันได้แล้ว อย่าให้ต้องเอาน้ำร้อนสาดไล่นะ ทราย ไม่เอาน่ะ นี่มันเรื่องระหว่างพี่กับพายนะ แล้วนี่ก็บ้านพายเหมือนกัน พี่เป็นสามีพาย เพราะฉะนั้นพี่ก็มีสิทธิ์จะเข้าบ้านหลังนี้ด้วย เปรมนัสแยะยิ้ม มองเธอด้วยสายตาดุกร้าว แต่อาริสากลับแค่นหัวเราะใส่ ทานโทษอย่า บ้านหลังนี้เป็นชื่อฉันคนเดียว ฉันคือเจ้าของบ้าน แกอย่ามาอ้างสิทธิ์มั่วๆอะไรนะ แล้วอีกอย่าง แกกับพายกำลังรอคำสั่งศาลเรื่องการหย่า แต่แกแจ้นมาหาเรื่องยายพายถึงที่นี่เนี่ยนะ โอ้โห โคตรฉลาดเลยค่ะคุณเปรมนัส อีทราย เปรมนัสชี้หน้าหญิงสาว พร้อมกับตวาดกร้าว อาริสาแซงทำท่ากลัวด้วยการเดินไปหลบหลังตำรวจนายหนึ่ง เธอลอบมองเพื่อนบ้านแต่ละหลังที่มีคนอยู่ ทุกคนล้วนแอบมองเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้ด้วยกันทั้งสิ้น จึงลอบยิ้มอยู่คนเดียว ดี จะได้ใช้เป็นหลักฐานว่าบุคคลผู้นี้เป็นอันตรายไม่ควรให้เข้ามาในหมู่บ้านอีก